ได้หาที่อันใด
กราบไหว้ครูพ่อปู่ฤาษีหมอยาลูกขอน้อมกราบก้มบูชาเชิญปู่ลงมารับขัน
เป็นของหอม เป็นสื่อ แห่ง เทพเทวา เป็นสื่อแห่งครูบาอาจารย์ ที่
ตามประเพณีหนึ่งปีมีไหว้หนึ่งวัน
ที่ทิ้งขยะ ก็
พ่อปู่ลงมาเร็วพลัน
ที่เป็น ที่ขยะก็ใส่ขยะอยู่หน้าห้อง้น้ำเด้อ
รับขัน ในวันนี เธอ
มันถ้าจะมีอย่างก็ขอไปไว้ในถุงดำมัน
บรมครูพ่อปู่ชีวกหมอยา ลูกตั้งขันพากันวันทาน้อมจิตบูชาสรรเสริญ มีพุ่มดอกไม้
จะได้นอบน้อม เราท่านทั้งหลายสู่ในมณฑลพิธี
วางใส่พานทองพานเงินจุดธูปน้อมจิตอัญเชิญ
ไหว้ครู
พ่อปู่มาเป็น
บรมครูขึ้นขันบรมครูพ่อหมอยา
ประธาน
บ้านหมอผิน
เชิญพ่อปู่ทุกตนบนฟ้า
ซึ่งเป็น วิสาหกิจชุมชน
พ่อปู่หมอยาโปรดลงมา
สร้างมูลค่าสมุนไพรกลั่น
ใน
สู่สากลและโอท็อป
สถาน ฤาษีปะพะตัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เชิญท่านลงมา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในงานจุฑาธรทรงฌานตั้งจิตร่วมกันเชิญในพิธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมี าสัมพุทธัสสะ
กราบไหว้ครูปู่ปุพพเทวา
อปาราทัง ขมะทะเมพันเต
อีกหนึ่งตนขออัญเชิญว่า
อุกาสะ ให้คุณแม่
ท่านปุพรต ฤาษ
กราบท่านไม่แบมือหนึ่งครั้ง
ี มหิทธิธรรม
เสร็จเรียบร้อย
นำพาตัวยาดี
เราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นผู้ที่
มูรธาธรตนนี
ถึงพร้อม้แล้ว
ท่านเห็นเป็นเบญ
ความสะอาดบังเกิดกับลูกแล้ว
จกู ล
ฉะนั้นลูกจะทำมาหา เลี้ยงเป็นผ้าผูกลูกหลาน ของดีที่อยู่กลางกระหม่อมจอมหัวแห่งคุณหมอผินคุณหมอพัชชา ขอจงเป็นผู้นำกระทำพิธี ด้วยมหามงคล ในมณฑลพิธีนี้ คำนับนบ ผู้มีพระคุณ ขอกุศลผลบุญ แห่งความกตัญญูกตเวที เอาคนละบาทเสียบเลยเสียบที่ใบสี คนเฒ่ามาตัวเนอร์ คนเฒ่าคนแก่มาบ่ไหวเที่ยวบ่ได้เที่ยวบ่สะดวก อ่า ฝากคนหนุ่มคนกลับมาเนอร์ เป็นสิริมงคลกับท่านทั้งหลาย วันนี้ท่าน ธนวัฒน์พลบวงพิธีกรคนดังก็มาที่บ่อผินเนาะสาธุสาธุโอ้โห อาจารย์ธนวัฒน์พลบวงเป็นพิธีกรที่ อู้แล้วม่วนอกม่วนใจ แห่งท่านหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ ได้มาร่วมงานหมอผินในวันนี้คนดีทั้งนั้นมาวันนี้ มันมีคนหายเลย มีแต่คนดี มาร่วมกันเป็นนักปราชญ์บัณฑิตผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานทั้งสิ้นนะครับ เสียบเสียบอธิษฐานดีๆเนอ อธิษฐานดีๆเบอร์ได้เก็บเบอร์ได้ไหมเบอร์ได้ไข้ได้หนาว อายุมั่นยิ่งโยนยืนนานอยู่เย็นเป็นสุข ขอฮื้อโรคภัยไข้เจ็บ กากาดแก้วกับตนตัวของท่านทั้งหลายเพื่อได้อยู่ดีมีสุขจำเริญรุ่งเรืองทุกผู้ทุกคนที่มาในวันนี้ ตามร้อนท่านได้บุญไป นักๆหลายๆให้ได้จำเริญรุ่งเรืองในหน้าที่และการงานขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ในงานไหว้ครูขึ้นขวัญครูบรมครูพ่อหมอยา มหามิ่งมงคลยังสุภาสถานบ้านหมอผินพ่วงผาได้จัดไว้น้อมเท่า
หมอยาเบื้องบนตนที่มีชื่อว่าพรหมสักยะเจ้า ลูกขออัญเชิญมาเป็นเก้าเป็นประธานในพระปูจา ลูกขออัญเชิญพ่อหมอยาพ่อหมอครูเก้า พ่อหมอยาครูป่ายหมอยาพ่อหมอยาครูตายพ่อหมอยาครูยัง พระเป็นประธานและเครื่องครัวอามิสการตามอุปเทศมาเป็นขันจากที่นี้จงมีอานุภาพมีฤทธิ์ มีฤทธิ์เตจะฤทธีตามที่จิต
ทังอาราธนานัง ลูกขออาราธนาองค์มหาเทพองค์ธรรมองค์พรหมองค์มหาราชาองค์มหาราณี เบื้องบนทั้งหลายที่อยู่กับลูกนี้ โดยมีองค์ครูเก้าครูปลายครูตายครูเป็น องค์พรหมสักยะเบื้องบนพระพิฆเนศหมอยาเบื้องบน พระนารายณ์หมอยาเบื้องบน พระราหูหมอยาเบื้องบน องค์อินทร์หมอยาเบื้องบน องค์บรมครูหมอยาเบื้องบน องค์ครูใหญ่หมอยาเบื้องบน องค์บรมครูหมอยาฤาษีชีวกเบื้องบน องค์บรมครูหมอยาเภสัชเบื้องบน องค์บรมครูหมอยาเวชกรรมเบื้องบน องค์บรมครูหมอยาพฤกษศาสตร์เบื้องบน องค์พ่อปู่ฤาษีหมอยาเบื้องบน องค์พ่อปู่ฤาษีหมอยาดาบทเบื้องบน องค์ครูพัดลักจำหมอยาเบื้องบน องค์ครูหมอยาเสด็จในกรมเบื้องบน องค์ครูนางพญาหมอยาเบื้องบน องค์บรมครูคาถาอาคมหมอยาเบื้องบน องค์บรมครูหมอยาเลขยันต์หมอยาเบื้องบน องค์ครูอสูรหมอยาเบื้องบน องค์สิปคุณหมอยาเบื้องบน องค์พิษณุอาคมหมอยาเบื้องบนทั้งหลายที่อยู่กับลูกนี้ ลูกขออัญเชิญครูสัพพวิชาหมอยาเบื้องบนของลูก ปลุกเสกเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์ทั้งหลายในการทำยาอุปกรณ์ทำมาหากินเลี้ยงชีพ ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายที่ลูกได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงหมอยาที่เป็นภารกิจชีวิตจิตวิญญาณของพ่อปู่หมอยาทั้งหมด และลูกขออัญเชิญปลุกเสกผลิตภัณฑ์เลขยันต์ผ้ายันต์สบู่สมินสบู่ขมิ้นส้มปล่อย มีคุณค่าด้านเมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยเสริมโชคลาภบารมีและปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำ สิบประคุณอาคมพิษณุอาคมพูดภัยสมิงผีหาซาตานทั้งหลาย ที่เป็นอัปมงคลทั้งสิ้นนี้ ให้การปลุกเสกมีฤทธานุภาพมีเดชเดชะเป็นไปตามที่ลูกขอ และพระประสงค์ขององค์บรมครูหมอยาเบื้องบนทั้งหลายด้วยเทอญ พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม โอมธงธงนกบินบนกลางหาวธงใยขาวอันขาวปอนธงค้อนขอนเอ็นปีกไฟธงไม้บงไม้ซางขวางห้วยธงไม้ห้างก้านกล้วยธงของกินมีหลากหลายซากเสือและซากผีซากผี ซากสังโอมธงปู่จะปักลงที่ผลิตภัณฑ์ที่ผ้ายันที่สบู่และบริวารทั้งหลายให้มีฤทธานุภาพพร้อมสับเป็นไปสมดังตั้งใจโอมธงโตมหาธงโตคุณันธงสาธุสาธุสาธุ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมเทวาขมามิหังอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติติอิพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคาตรีคงสวาหะสิทธิผู้จังสิทธิจังมะมะทุกคนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังจิตตังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังฆังจิตตังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติณชาลีติชิมพลีมหาลาพังพระวันตุเมนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีพายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะมะอาอุเตยาธาโอมเบคังเจเบคังเจมหาเบคังเจราซาสัมมุงกาเตโซหาเตยาธาโอมเบคังเจมหาเบคังเจราชาสัมมุงกาเตโซหาเตยาธาโอมเบคังเจเบคังเจมหาเบคังเจราชาสัมมุงกาเตโซหา ข้าพเจ้าขออธิษฐานต่อองค์เทพยดาผู้รักษาธาตุทั้งสี่และขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าและลูกเลี้ยงเอี้ยงคำของข้าพเจ้าทั้งหลายเทพยดาผู้รักษาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลให้มีสัพพะบริวารสัพพะทาสีสัพพะทาสาสัพพะอายุวัฒนะสัพพะแคล้วคลาดสัพพะปลอดภัยสัพพะขวัญกล้าสัพพะฤทธานุภาพสัพพะเดชอำนาจสัพพะสัตราอาวุธสัพพะเกาะแก้วกำบังสัพพะศรีสง่าบารมีสัพพะสำเร็จสัพพะสิทธิโชคสัพพะโชคสัพพะเมตตาสัพพะกรุณาสัพพะปานีสัพพะยินดีสัพพะโภคามหาสมบัติสัพพะรัตนชาติทั้งปวงสัพพะเมตตามหานิยมจงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าและลูกเลี้ยงเอี้ยงคำของข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทินพรหมาพลังพรหมาพลังพรหมาพลัง
สาธุสา ยันโตโพธิยามุโลยาติยานังนันทิวัตโตเอวังตวังวิชโยโห อิทยังสุขยนังคเตอัปราชิตังบาลังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมัง บอกว่าคนตุกบอกว่าคนรวย คือหายไม้แกน เจ็บแก้ก็ได้ เดี๋ยวจะมาเถอะ เอาเพลงมวย วัดพระบาทมีชาติวันทุกวันนะ อ่าเจ็บอยากได้ก็ใครอย่าได้มีนะ แม่หางโชคดีมีชัย มีปีติเกิดบังเกิดแล้วชัยยะมงคลบังเกิดแล้ว อิทธิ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  อิทธิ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 ตังครูอาจาริยังพระสิทธิเมอิทธิอิทธิตังครูอาจาริยังพระสิทธิเต อิทธิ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 ตังครูอาจาริยังพระ ร้อยสาวเนอ ร้อยสาวก็เข้าพระวาจา อิทธิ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 ตัง อิทธิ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 ตังครูอาจาริยังพระสิทธิเต อิทธิอิทธิอิทธิตังครูอาจาริยังพระสิทธิเต อิทธิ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 เจ็บอยากไข้เนอะ มีชื่อเสียงโด่งดัง เออมีไผ่จังไผ่นาย
เชิญพ่อปู่ทุกตนบนฟ้า พ่อ ปู่หมอยาโปรดลงมา ในสถานฤาษีปะพะตัง เชิญท่านลงมาในงานอุทาทรนั่งฌานตั้งจิตรวมกันเชิญในพิธี กราบไหว้ครูปู่บุพเทวา อีกหนึ่งตนขออัญเชิญมาท่านบุพรตฤาษี มหิทธิธรรม นำพาตัวยาดีมุรธาธรตนนี้ท่านเห็นเป็นเบญจกูล เพลงนี้ก็มอบให้พ่อปู่นะครับพ่อปู่ฤาษีเบญจกุล ก็ผู้ที่มางานในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เพลงนี้ก็ท่านหมอผินเป็นคนแต่งตั้งใจแต่งมากๆเลยนะครับผม เชิญพ่อปู่ฤาษีตาไฟ โปรดช่วยเสกมนต์ดลใจ ขจรไกลทั่วทุกแห่งหน ประสานฤทธีปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตน ร่วมเสกคาถาเวทมนต์ให้คงกระพันชาตรี เชิญปู่ฤาษีทั่วปัทภีเสกมนต์คาถา รวมพลังแห่งแรงฤทธาแสดงบุญญาของปู่ฤาษี ช่วยลงสลักในอักษราที่พายันที ร่ำรวยสมหวังโชคดีผู้ร่วมพิธีที่มาในงาน เพลงนี้นะครับเรามีปลุกเสก ก็ผู้ที่มางานในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เพลงนี้ก็ท่านหมอผินเป็นคนแต่งตั้งใจแต่งมากๆเลยนะครับผม
ที่ได้มาเข้าร่วมงานด้วยกัน
อ่านี่เป็นภาพอยู่ตรงกลางนะครับ
จุ่ม
จะมีกะโหลกอยู่ท้าย
อึกนึก บ่นึกบ่ฝัน
ข้อหัวต้น
จะสืบยาวไป เมื่อใจยังดิ้น ยังย่างเตียวดินอย่างนี้ จะฮักแปลงปั่นเหมือนกันปื้นตีจะเป็นอย่างอี้แหมเมินปะเปื้อนดีล้วนก็ควรสรรเสริญมีแต่เจริญจะปาก้าวหน้า อุปมาไปครัวใบแผ่นผ้า
กัลยา ผู้คนทั่วทิศ หลั่งไหลมา เธออยู่สีขา อายุ
ครับครับ
ครับ
ก็เป็นกระลงกุญจาครูนะครับ วันนี้ก็มอบหมอผินครับหมอท่าจานะครับ
มีกะจ้อยกะซอตะอันที่ว่าคนทั้งหลายจะได้อู้กันหนัวไข่หัวกันม่วนฟังสู่กันนะครับ ยุคนั้นมันมีวิทยุมีโทรทัศน์เนาะเนี่ยกินตามพาแม่ครัวก็จ้อยใส่กันนะถ้าปอห้างก็จ้อยใส่แม่ห้างอ่ะอืม อ่าอันแม่ห้างนางงามเหลือสาวจีสวยล่างดีๆหอมอย่างกินปิ้งอย่างไม่อย่างมันหอมเขาก็มาหัวถ้าไปฟังคนเดียวแต่ว่าแม่ห้างมันเปิงใจอาหารป่อไม้ป่อห้างนี่มันรำคาญอ่ะมันก็จะตอบโต้เข้ามาเราอ่ะเออ อันป่อไม้ป่อห้างก็เอามาเนี่ยอย่างเอาเต่นขนางตั้งลงไปห้วยกูเนี่ย <laughs> ก็อ่อนมันอู้กันแต่อีมันม่วนเพราะมันมีเพลงห้อง แล้วเวลาเข้าป่าเข้าดงกับ
หอมนะคะ น้ำหอมน้ำหอมบ้านแพ้วค่ะ ตรงพ่อปู่เยอะเลยค่ะพ่อปู่เยอะมาก
อยู่
ที่พ่อปู่ค่ะ
เปิดฝาเลยพี่ เปิดเลยใช่ไหมเปิดเลยใช่ไหม
อยู่ตรงนั้น
มีแตงโมไปด้วย
อาจารย์ธนวัฒน์
พอค่ะอันเดียวพอค่ะอันนี้ก็ชอบขอบคุณค่ะ
เข้างานมาปุ๊บมีก็คนมาตักมาตายหลาย
ครับผม
จะเก็บกำไยเป็นสารข้าวซอย
แม่นครับผู้ที่สำนักที่พักอาศัยเชียงใหม่
อาศัยมาดูสารอ้อย
จากไหนครับจากไหนนะครับจากไหน
ตับม่วนงานสัตว์เล่ากันตามภาษาของปราชญ์กวีล้านนาวันนี้มีอาจารย์ ก็เป็นเมือง สามครูบาครูบาเจ้าศรีวิชัย
ข้าวซอยจากไหนครับ
ซอยจากที่ประเนตค่ะ
ใจวงศาพัฒนานะครับ แล้วก็ครูแอดก็เป็นคนที่เกิดที่แพนทากอน ก็พิธาจารย์ระดับนานาชาติ
ครับผม
แต่ว่าเมื่อคืนมีลูกศิษย์
ครับ
จากไหนครับเนี่ย
ไปทำพิธีบวงสรวงที่กรุงเทพมาเล่าฟังว่ามีอาจารย์ลูกเมืองเหนือเอาไปคนหนึ่งคนเล็กขนาด ผมขึ้นหาคนเดียวเลยมาถามอาจารย์ยอดแม่นอาจารย์ยอดกุลามาหมดนะ
มีเจ้าหน้าที่มาช่วยด้วยครับวันนี้
ครับพ่อเปิ้ลจันทร์
ขอบคุณมากครับมากี่นายครับท่านครับ
เพลงอะไรอย่างได้
สี่นายนะฮะ
นาคตันพ่อเปิ้ลดวงจิตดวงใจบอกว่าต้องเอานาคตันของคุณแอดเนอร์
ครับ เป็นวงดนตรีที่ถือว่าแปลงที่สุดค้นหากันห้าหมื่น นี่นะอาจารย์ธนวัฒน์เอามาได้ราคาห้าหมื่นบรมโมสองโค โอ้อาจารย์เนี่ยมันรวยได้รวยว่าครับพุทธเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชทุกห้าน้ำพลัง
เป็นข้าวเหรอครับ
ข้าวเขาคลุกกับเลือดแล้วมานึ่งจ้ะ
ไรสวนเทพุทธเทวดา พิษณุครูบาอาจารย์
เข้ากัน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองได้รับรู้วาระการของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย มาน้อมถวายในวาระการนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ประโคม
ขอกราบเหนือเกล้า ไว้ องค์อินทร์พรหมเทพไทยเท วา อาหังวันตากราบไหว้ ผู้จากเขตเมืองสมันตรัฐประเทศวิเศษรุ่งเรืองนามลือเรื่องพันสามร้อยปี สายน้ำแม่กวงแม่ทาวารี รวมสายนาทีสู่ลำน้ำปิงสายแม่ระมิงหล่อเลี้ยงจีวาวิลังคัง พญา เจ้าตนครองเมืองการกรุง รุ่งเรือง สืบเมินมา
เฮา โปรดจงมาช่วยผาไทยธงหมอผินและหมอพระชาภรรยานั้น เรา ได้หาได้หาสาเยียวยาปวงประชาหนุ่มเฒ่าฮือหายจากโรคร้าย นา นา ให้ได้ออกไป ยาโรคใดนั้นเพื่อให้ผ่องใส จากคนตั้งหลายมนุษย์ลุ่ม ใต้ เป็นที่ที่ใจทุก
โพธิยา โมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยภเว ชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตาปันลังเก เอ โต เอ อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคังปันโตปโมทติสุนัง